ก็อ่ามองว่าหาดใหญ่เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นจังหวัดที่มีการก้าวกระโดดอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็อ่าร้านของเราเนี่ยก็ขยายมาจากสาขากรุงเทพ ซึ่งเราก็มองถึงตามหัวเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่เชียงใหม่ แต่ว่าตอนเนี้ยเราโฟกัสที่เมืองหาดใหญ่ค่ะเอ่อที่กรุงเทพเนี่ยเรามีอยู่สี่สาขาค่ะอ่าสำหรับคุณภาพเนี่ยเราก็ใช้เพชรน้ำร้อยเก้าเก้าเก้าแปดหรือ made by order ตามออเดอร์ของลูกค้าได้เลยค่ะใช่ส่วนแบบเนี้ยอ่าเราก็จะมีเป็นดีไซเนอร์ส่วนตัวนะคะที่เราจะผลิตแบบต่างๆออกมาอยู่แล้ว หรือว่าถ้าลูกค้ามีแบบที่สนใจอย่างอื่นเราก็รับเป็น made by order ของลูกค้าได้ ใช่ค่ะ ของเราก็จะมีทั้งเอ่อ certificate ร้านเนาะแล้วก็จะมี certificate ของ จี ไอ เอ ของอเมริกา จะมีของ เอช อาร์ ดี ของ ไอ จี ไอ ค่ะ แต่หลักๆเราก็ใช้ จี ไอ เอ เป็นหลักค่ะ โดยเฉพาะอย่างเพชรน้ำก็น้ำร้อยเนี่ยเราใช้ จี ไอ เอ ทุกเม็ดเลยค่ะ
ก็อ่าร้านของเราเปิดใหม่ครับตั้งอยู่ตรงถนนจุติอนุสรณ์นะครับตรงข้ามโรงแรมหรรษา เจ บี ครับอ่าเบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ครับแล้วก็มี Facebook Fanpage ด้วย KARAT นะครับ KARAT at เมกะบางนาครับครับผม
อีกแฟนเพจหนึ่งนะคะที่เรากำลังโปรโมทอยู่ก็คือกะลัดแอทหาดใหญ่ค่ะ
KARAT at KARAT at หาดใหญ่ครับ
ก็สำหรับชาวหาดใหญ่ทุกคนนะคะ เราก็ร้านกระดาษนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยสำหรับช่วง soft opening ถึง grand opening เนี่ยค่ะเราก็จะมีมอบส่วนลดให้ทุกท่านตั้งแต่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็อาจจะมีร่วมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกับหลาย ๆ บัตรเครดิตชั้นนำค่ะ